บักลี่บักลี่เอ้า
บ้านเจ้าข่อยเอิ้นบักลี่
บ้านข่อยเอิ้นกุกกิ๊ก
บ่
เล่นมูลี่เล่นมูลี่อยู่บ้านเอิ้นเดียวกันแบบเดียวกัน
บ้านเจ้าข่อยเอิ้นบักลี่
เขาเล่นจังไดล่ะเล่นกุกกิ๊ก
มูลี่
ผู้หนึงก็ไปลี่แล้วก็อีกก็
พิตานับได้ถึง 10 บ่ ก็ไปลี่
มันก็แบ่งเป็นไทยกันบักลี่ก็ได้
แบ่ง
สมัยนั้น
ข่อย
สมัยนั้นบ่มีไฟฟ้าเนาะ
ข่อยไปลี่
เออ
สมมุติไทยแบ่งข้างละไทยท่านละ 10 คนจังซี่เนาะ พวกเจ้าก็ 10 เจ้าข่อยก็ 10 บัดนี้คันตานี่ ตัวข่อยได้ไปลี่เด้อ
ตัวข่อยพ่อ
ไปลี่แล้ว บัดให้หมู่เจ้าไปหา บัดตัวข่อยไปลี่ ตัวใดปัญหาบ่บอกจิ้วจิ้ว มันจะเขาไปพ้อนะ
อยากให้เขาพ้อ
ส่งเสียง
ส่งเสียงจะแน่ บ่ส่งเสียงจะได้ ข่อยมีดจนได้อัน จนได้อัน เล่าเขาน่ะจน
บ่ บรรทัดเขาเอิ้นกุกกิ๊ก บรรทัดเขาเอิ้นกุกกิ๊ก
จิ้วนะ แล้วก็หาบ่พ้อหลาย ก็ส่งเสียงจิ้ว จังสิว่าจิ้วเด้
บรรทัดเอิ้นกุกกิ๊ก
บ่
กุกกิ๊ก
เอิ้นบักลี่
บักลี่ซอน
มีอันหนึ่งเขาขีดตารางนะ มันมีวงกลมตามมุมเนี่ย เขาเอิ้นอีหยัง
นะ
บักตีก็บ่แม่นเด้ แม่นบ่
สามมุม
เสียกินหมูมา
เสียเป็น